ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสเป็ดพะโล้
This. Yes. What about this? Yes. What about this one?
ยุคนี้เป็นยุคที่เยาวชนไทยต้องมีความรู้เทียบเท่าสากล โดยเฉพาะด้านภาษา โรงเรียนศึกษานารีวิทยาจึงจัดให้มีการเรียนการสอนโปรแกรมสองภาษาเพื่อเพิ่มศักยภาพทางภาษาให้กับน้องๆครับ
การคุยเรื่องเพศศึกษากับผู้ใหญ่เนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าอายหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเมฆ เรามีปัญหาเรื่องเพศอะตอนเนี้ย เราจะไปปรึกษาผู้ใหญ่เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายมากอะ
นายจะคิดเยอะทำไมเขาอะเคยผ่านเคสแบบนี้มาก่อนเราเราถามได้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายซะหน่อย
จริงด้วยตอนที่น้ำเนี่ยมีประจำเดือนครั้งแรกนี่นะน้ำอะยังถามคุณแม่เลยแล้วคุณแม่เนี่ยนะก็ยังให้คำแนะนำดีด้วยแหละเกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาดนู่นนี่นั่นเยอะแยะที่สำคัญเนี่ยนะคุณแม่น้ำนะยังเป็นติวเตอร์เพื่อให้น้ำเนี่ยพร้อมเข้าสู่วัยสาวด้วยนะ
แล้วตอนเธอถามอ่ะเธอไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าอายบ้างเหรอดินนะอยากจะคุยกับพ่อเรื่องเพศที่เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันน่าอายมากๆเลยอ่ะ
จำไว้เลยนะดินถ้าเราอายเนี่ยเราก็จะไม่รู้ แล้วถ้าเราไปหาข้อมูลเองเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าจะถูกต้องด้วยหรือเปล่า ถามผู้ใหญ่นี่แหละดีที่สุดแล้ว
เชื่อสิว่าพ่อดินน่ะรอให้ดินน่ะถามเรื่องเพศอยู่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวดินอ่ะจะไปลองปรึกษาพ่อเรื่องเพศดูแล้วกันนะ
ไป
ไปปรึกษาวันนี้เลย
ถามดูเลย
คุยเรื่องเพศกับผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องน่าอายไหมคะ
น่าอายครับ
ไม่น่าอาย
น่าอายครับ
เจเวลามี คำถามเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยธรรมดาแล้วเจจะพูดคุยกับใคร
ส่วนใหญ่ก็ search ในอินเทอร์เน็ตดูเอง
search ดูเองใช่ไหมครับผม
หาข้อมูลเองก่อน
ครับ
เรื่องอะไรบ้างที่เคย search หา
แบบเวลามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายอะไรอย่างนี้ก็ลอง search หาดูครับ
ตอนนั้นเจเป็นอะไร
แหมเป็นห่วงเป็นใยน้องเขาเนาะ
ถ้าเกิดว่าโลกนี้มันไม่มีอินเทอร์เน็ตเราจะปรึกษาใคร
ถ้าเอาตามความเป็นจริงก็คงจะถามเพื่อนก่อนครับ
ถ้าเกิดหลังจากเพื่อนจะปรึกษาใคร
น่าจะเป็นครูหมวดพละครับ
เป็นเป็นครูพละ
ครับเกี่ยวกับพวกสุขศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนสุดท้ายสุดท้ายที่เราปรึกษาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมอะเจ
เพราะเป็นคนใกล้ตัวเกินไปก็เลยไม่กล้าครับ
อาจจะเขิน
ใช่ครับสำหรับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าอายอยู่ครับ
เหรอ
เขินเขิน
เออเออถ้าเป็นพิมพ์เนี่ยอยากจะ หาคำตอบจากที่ไหนก่อนเลยดีกว่าปรึกษาใครก่อน
ของหนูจะเอ่อ search ใน Google
หาข้อมูลเองก่อน
หลังจากข้อมูลคือ
จะถามแม่
ถามแม่ได้เลยเนาะ เขินไหมเรื่องนี้
ไม่ค่ะคือสนิทกับแม่ค่ะ
เคยปรึกษาเรื่องพวกนี้กับคุณแม่บ้างไหมคะ
ก็มีบ้าง
เรื่องแฟนเรื่องอะไรนี้กล้าปรึกษาไหม
ไม่ค่ะ
ยังไม่ปรึกษา
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มี สามารถคุยกับคุณแม่เรื่องเซ็กส์ได้ไหม
ก็ได้นะคะถ้ามีปัญหาจริงๆ
เขินอายไหมเรื่องทางเพศ
อายครับ
เป็นคนขี้อายไหมเราอ่ะ
ก็นิดหน่อยครับผม
ครับผม เวลาอยากรู้เรื่องเพศเราจะเริ่มเรียกว่าหาข้อมูลจากไหนก่อน
ในเน็ตครับ
search ก่อนเลย
ครับผม
เคยมีประสบการณ์ไหม
เคยครับ
ตอนนั้น search เรื่องอะไรครับดี แล้วเราได้ข้อมูลที่ต้องการไหม
ก็ได้ครับ
โอเคสบายใจเลยใช่ไหม
สบายใจครับ
ถ้าเกิดต้องเลือกปรึกษาผู้ใหญ่ ใครที่เราจะนึกถึงก่อนสมมุติว่าเรื่องท้องเลย
ครูแล้วกันครับ
ถ้าเกิดว่าต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่จะปรึกษาใคร
พ่อครับ
จะมีการเปิดบทการสนทนายังไงน้ำเสียงน้ำเสียงสมมติเลยสมมติเลย
คุณพ่อครับ
แตกในครับผม
สองคำแต่นึกภาพออกเลย ไม่ต้องอธิบายมากเลยนะคะ
แล้วพ่อก็บอกว่ายอดเยี่ยมเลยดี <laughs> ยอดเยี่ยมเลยดีอย่าให้เกิดขึ้นอีกนะลูกต้องป้องกันตัวเองให้ดีมันเสี่ยงนะลูกครับผม
เรื่องเพศจะคุยกับใครดีถ้าคุยกับผู้ใหญ่จะเป็นเรื่องที่น่าอายหรือเปล่าไปสำรวจหัวใจของวัยรุ่นที่ตลาดนัดกรีนวินเทจในโครงการจตุจักรกรีนกันเลยครับ
การคุยเรื่องเพศศึกษานะคะกับผู้ใหญ่โดยตรงไม่น่าอายค่ะพ่อแม่อาจจะสอนเราทางละครหรือซีรีส์ก็ได้แบบว่าให้ดูแล้วก็เก็บนำไปคิดค่ะจะสนิทกับแม่ค่ะก็มีอะไรก็ปรึกษาแม่ตลอดค่ะ
ไม่น่าอายอะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติคงเข้าไปถามตรงๆอะค่ะถามแม่ค่ะ
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติผมก็คุยกับพ่อทุกวันก็คุยเรื่องผู้หญิงอะครับ
ไม่น่าครับการที่เราเปิดใจคุยกับผู้ใหญ่ช่วยแบบแก้ปัญหาได้ดีขึ้นครับแม่ครับผมอาบน้ำร้อนมาก่อนเราเขารู้ครับ ไม่น่าอายครับพ่อครับความรักครับถามว่าพ่อจีบยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครูพละเราเข้าใจอะไรผิดๆเงี้ยเขาก็แนะนำเราได้
ไม่น่าอายครับการที่เราอยู่ใกล้ชิดผู้ใหญ่เขาจะให้คำตอบเราดีที่สุดครับ
คุยเรื่องเพศกับผู้ใหญ่นี่บอกเลยว่าไม่น่าอายเลยครับผมจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องเพศการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยคุณพ่อก็จะเป็นแนวแบบเรื่องเพศมากกว่าอ่ะเวลาเราโตมาอะไรอย่างเงี้ยอะไรในร่างกายเรามันก็เปลี่ยนแปลงอะเนาะเราก็แบบต้องคอยถามคุณพ่ออะไรเงี้ยว่าคุณพ่อจะคอยกระซิบถามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเดี๋ยวมาฟังผลโหวตทั้งหอดีกว่านะคะว่า
การคุยเรื่องเพศกับผู้ใหญ่เป็นเรื่องที่น่าอายหรือไม่เสียงจากน้องๆบอกว่าน่าอาย สี่สิบแปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าอาย ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ Love Tutor คิดยังไงบ้างครับประเด็นแบบนี้
ในยุคก่อนเวลาเราทำสำรวจ น้องๆเนี่ยว่าอยากจะปรึกษาใครมากที่สุด สมัยยังไม่มีอินเทอร์เน็ต สมัยยังไม่มีฮอตไลน์ คำตอบจะบอกว่าอยากปรึกษาแพทย์มากที่สุด ต่อมาพอเริ่มมีฮอตไลน์ฮอตไลน์สายสุขภาพฮอตไลน์ปรึกษาทางเพศก็จะไปทางฮอตไลน์เพราะว่าฮอตไลน์สามารถคุยกันได้โดยไม่ต้องเห็นหน้าครับ นะครับต่อจากฮอตไลน์ก็กลายเป็นอินเทอร์เน็ต Google เนี่ยนะครับนะมันเป็นแหล่งข้อมูลซึ่งมีมากมายมหาศาล แล้วเราสามารถเลือกหาคำตอบที่เราต้องการได้โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวตนของเรามนุษย์เราบางเรื่องเราไม่อยากให้คนรู้ว่าเรากำลังสนใจเรื่องนี้อยู่กำลังคิดเรื่องนี้อยู่อะไรต่างๆเราก็พยายามจะปรึกษาคนซึ่งไกลตัวเราที่สุดที่เชื่อถือได้ ถูกไหมครับงั้นคนไกลตัวที่สุดที่เชื่อถือได้ก็คือ ขณะนี้คืออินเทอร์เน็ตต่อจากอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นเพื่อนครับ จะเป็นเพื่อนเพราะพวกเราจะไว้ใจเพื่อนใช่ไหมครับมีอะไรเออเพื่อนมันก็รู้ใจกันไม่อะไรต่างๆหลังจากเพื่อนก็จะเป็นรุ่นพี่ จากรุ่นพี่ก็จะเป็นคุณครูจากคุณครูก็จะเป็นพ่อแม่เพราะมันมีความเกรงใจความเกรงกลัวเรื่องเพศศึกษาที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องน่าอายครับแต่มนุษย์เราดันไปพูดเรื่องเพศศึกษากลายเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ไปใช่ไหมลูกๆก็เลยไม่กล้าพูดกับใคร งั้นถ้าเราสามารถทำให้สังคมมีความเข้าใจว่า เพศศึกษาคือการศึกษาความเป็นเพศศึกษาเพศชายศึกษาเพศหญิงผู้ชายคิดยังไงผู้หญิงคิดยังไงหรือผู้ชายที่เขารักผู้ชายผู้หญิงที่รักผู้หญิงทำไมเขาถึงรักแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรต่างๆพวกนี้ เราก็จะมีความเข้าใจ เพศศึกษาถ้ามีความรู้ดีแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นจะขายของกับผู้ชายเงี้ย ส่งผู้ชายไปขายขายออกไหมลูก ไม่เราต้องส่งผู้หญิงไปใช่ไหมแล้วถ้าส่งผู้หญิงหน้าตาดีกับหน้าตาไม่ดีอันไหนขายได้ ก็หน้าตาดีเพราะแบบนั้นเขาเรียกว่า sexual appeal sex appeal ความรู้สึกทางด้านทางด้านความเป็นเพศแต่ไม่ใช่เรื่องเพศสัมพันธ์ นี่ก็คือหลักการเพศศึกษามีประโยชน์ไว้สำหรับเราไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อทำให้เราดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขคุยกับใครสนิทคุยไปเถอะครับอย่ากังวลใจอย่าอายเลย
ตกขาวปกตินั้นโอ้ชาวบ้านเขาพูดเลยว่าสีเหมือนน้ำค้าง
ค่ะ
เป็นมูกใสๆเหมือนน้ำค้างแล้วก็เหนียวนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีส้มสีม่วงสีเทา
เทา อืม
ผิดปกติ
ครับ
ค่ะ
นะคะ